เปิดหน้าเก่า แอฟทักษอร สมัยก่อนเข้าวงการแทบไม่เปลี่ยนจากเมื่อก่อนเลย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับกรี๊ดหนักมาก สำหรับภาพที่หลายคนไม่คิดว่าจะได้เห็น เมื่อ แอฟทักษอร และ ทิมพิธา ได้เจอกันในงานแห่งหนึ่ง แถมยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมี น้องปีใหม่ และ น้องพิพิง ร่วมเฟรมด้วย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับจิ้นหนักมากเลยทีเดียว สำหรับแอฟทักษอร นั้นถือว่าเป็นดารานักแสดงในดวงใจใครหลายคน เพราะนอกจากความสวยที่ภายนอกแล้ว จิตใจของเธอยังสวยไม่ต่างจากหน้าตาอีกด้วย แม้ก่อนหน้านี้ชีวิตของเธอจะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายจนมีชื่อในหน้าข่าวบันเทิงแทบไม่เว้นวัน แต่เธอก็ยังคงเป็นผู้หญิงแกร่งที่งดงาม เรียบร้อยจิตใจดีและเป็นคุณแม่ที่ดีของลูกอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามหลังจากที่แอฟทักษอรหวนคืนจออีกครั้งกับละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นมาก็มีผลงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บ อีกทั้งกำลังจะมีละครเรื่องใหม่อย่างเรื่อง แค้น ที่หลายคนกำลังตั้งตารออีกด้วย ส่วนเรื่องพัฒนาการความสวยของแอฟทักษอรก็เรียกได้ว่าเป็นนางเอกหน้าหวานที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีปี ก็สวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ ซึ่งปัจจุบันถึงแม้อายุจะ สี่สิบสอง ปี และทำหน้าที่เป็น Working Woman ควบตำแหน่งคุณแม่ของน้องปีใหม่เต็มตัว แต่นับวันออร่าความสวยสง่าก็ยิ่งพุ่งแรง แถมยังมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆ และแทบไม่เปลี่ยนจากหน้าเก่าก่อนเข้าวงการเมื่อก่อนเลย ทั้งนี้หลังจากที่แอฟทักษอรหวนคืนจออีกครั้งกับละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ในปีพ.ศ. สองห้าหกสอง จากนั้นมาก็มีผลงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บ อีกทั้งกำลังจะมีละครเรื่องใหม่อย่างเรื่อง แค้น ที่หลายคนกำลังตั้งตารออีกด้วย ส่วนเรื่องพัฒนาการความสวยของแอฟทักษอรก็เรียกได้ว่าเป็นนางเอกหน้าหวานที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีปี ก็สวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ ซึ่งปัจจุบันถึงแม้อายุจะ สี่สิบสอง ปี และทำหน้าที่เป็น Working Woman ควบตำแหน่งคุณแม่ของน้องปีใหม่เต็มตัว แต่นับวันออร่าความสวยสง่าก็ยิ่งพุ่งแรง แถมยังมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆ และแทบไม่เปลี่ยนจากหน้าเก่าก่อนเข้าวงการเมื่อก่อนเลย